นี่ครับอยากกินน้ำปั่นครับก็มาเจอร้านน้ำปั่นครับเขาเปิดแล้วครึ่งร้านนะตอนนี้ คือร้านร้านล่างเปิดแล้วด้านบนยังไม่เปิด นี่ อันนี้เราจะมาเปิดซิงร้านกันเลยนะ น้องบอกเปิดแล้วนะแต่ยัง <laughs> นี่ อันนี้ของจริงบ่ ของจริง กินกินได้นะอันนี้ก็กินได้ เอากินไม่ได้ <laughs> อ๋ออ๋อกินได้นะ จอกจอกเท่าใด
จกสาวพัน
จอกซาวพัน
บักม่วงสามห้า
อ๋อมะม่วงซาวห้า อ่าปั่นปั่นได้เลย เอามะม่วง จอกหนึ่ง
เอาหวานเนาะ
อ่าแม่ค้าหวานอยู่แล้วมั้งเฮ้ย เอาปกติที่แม่ค้าปั่นเลยครับ นี่ครับริมโขงครับริมโขงตรงนี้เขาเรียกตลาด อะไรอ่ะ เข็มของเข็มของฝั่งเจ้าอนุวงศ์อะนะ โอ้โห แม่ค้าตื่นเต้น อ่าน้องตื่นเต้นน้องตื่นเต้นเอาลืมหมดแล้วเอาอะไรลืมมะม่วงอะอ๋อ นี่เลือกลูกหวานๆเหมือนหน้าแม่ค้า น้องเพิ่งเปิดร้านนะครับมาอุดหนุน น้ำมะม่วง ตอนนี้ลมแรงมาก ตอนแรกคิดว่าฝนจะตกนะมันไม่ตกเลย น้อง น้องบอก ต้องถ่ายคนแม่ค้าเยอะๆแม่ค้าสวยต้องถ่ายเยอะๆไว้ มะม่วงเนี่ยอาจจะไม่หวานแต่แม่ค้าเนี่ยหวานแล้ว น้องปอกมะม่วง ใครอยาก แบบอยากกินมะม่วงฝีมือน้องปอกก็ มาได้นะ
สาม
แม่ค้าชื่ออะไรแม่ค้า
เจ็ด
ชื่อเพชร อ๋อ อายุเท่าไหร่อะ
เจ็ด
สิบเจ็ดโอ้ทำไมหน้าเด็กจัง แล้วน้องก็เริ่มปั่นแล้วครับ สาวห้า ใช่บอก สาวห้าห้าสิบบาท นี่เรียบร้อยครับ